สบายดีจ้าบุสุขุสุคน สำบายดี พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อ้นสิมาซอยซีนนี่สิมาเฮ็ดอัน จุ ซีนแจ่วขมเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดลวกเอามาลวกแล้วก็ เฮ็ดแจ่วขมจ้ำหั้นนะ แบ่งเคียงนิดนึง เฮาลวกอัน อีสังเกาะ ใส่หัวข่าหัวตะไคร้ใบมะกรูดแล้วเราก็มาลวกพอพอแต่ สำลา มาเฮ็ดจุกับแจ่วอันเพี้ยขมๆ แซ่บเลยแหละ ตอนใหญ่โพด หั่นนี่ก่อน สิ้นก็งามเติบอยู่ เฮ็ดตอนซี่ใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง พอดีดาดเลยเนาะซอยนี่ แม่สิเฮ็ดอันนั้น จุเฮ็ดจิ้มมันแจ่วขมลูก
เจ้าคมจัง แม่เขาแต้มตาบ่เป็นกับปาก
แต้มตาบ่เป็น
อืม
หึ เอ้าปกติเจ้าแต้มเป็นอยู่บ่แม่นบ่ลูก
บ่ฮู้แล้ว
หึ นี่กะได้ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เฮาสิได้นำไป ลวก ใส่เกลือพี่น้อง สิ เฮาสิเฮ็ดลวกแล้วก็ จุ่มกินกับแจ่วเพี้ยนะพี่น้อง
แม่น
ชูรส
น้ำก็ได้สดเลยเนาะ
ก็ได้เตรียมใส่หัวข่าหัวสิงไคใบมะกรูดแล้วก็หัวหอมหอมหัวใหญ่ เพิ่มความหอมจ้า พดแล้วพี่น้องเดือดแล้วเฮาก็เอาซีนลง ลวก ขอแต่หอมๆ
ลวกก็บ่สุกปานใดเนาะ
อืม
เอาพอดีแบบ สำลาสำลาอืม
ก็สุกสุกแน่อยู่ แบบว่าเฮาก็บ่ได้เกินว่าสิให้มันแข็งหั้นนะให้พอดีเนื้อนุ่มๆหั้นนะ
อืม
นี่นี่ก็ได้แล้วนี่ เฮาก็เริ่มไปเฮ็ดแจ่วเลยพี่น้อง
นี่ก็ลวกกันแล้วล่ะพี่น้อง ตักใส่ถาด
อุ้ย นี่ก็สิสุกโพดละ เป็นได้ไดตาแซ่บบ่บาดนี้จ้า
ตาแซ่บตาแซ่บ บัดนี้เพิ่นก็สิซอยหอมพี่น้อง
ใส่แจ่ว
ใส่แจ่วขมๆ แจ่วเพี้ย
ไปให้เบิ่งหมอเพียเฮา
ไป นี่ก็หม้อเพี้ยพี่น้อง
อุเพีย
ใส่ปลาแดก
ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
นี่ก็สุกแล้วเนาะ
รอทาพดจักหน่อยก่อนต้มให้สุกซะก่อน
บัดนี้ก็ใส่
เป็นนัวพี่น้อง
แป้งนัว
วิธีเฮ็ดแจ่วเพียเด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้ก็ใส่บี
ย้านบ่ขมนะ
อืม
ใส่สักสองช้อนแล้วแต่ผู้มักเนาะนุช
อืม มันขมมันจึงค่อยแซ่บ
ใส่บีเทียมเอาเพราะว่าเราไปหาเลาะแล้วบ่มีนี่เราก็ได้อุสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอากลับมาเทเพราะว่าเราตองไปแล้วเนาะนก
แม่น
นกก็ได้ปะเนี่ย
ว่ามักเผ็ดก็เป็นตาเผ็ดคักแท้เนาะ
ใส่พริกป่น
เอาอันมักแป้งนัวแม่นหยังเราก็เอาะไปแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แม่นแล้วเราใส่ตอนอ้อแล้ว
ข้าวคั่วใส่อยู่บ่
ต้นหอมบ่แล้ว
บ่ใส่แล้วเนาะ
แจ่วขมใส่สิใส่ข้าวคั่วเว้าแท้เรียบร้อยพี่น้องแจ่วขมเด้อแจ่วเพี้ยนี่มาจ้าบัดนี้
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็กินข้าวแลง
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
วาดง่ายก็บ่แม่นแล้วล่ะ
สบายดีจ้า สิ้นอันลวกเนาะลวก
ลวกชิ้นจ้ำแจ่วเพี้ย
ลวกสิ้นแจ่วเพี้ยจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันอีกแล้วจ้า
แซ่บนะ
อืม อืมแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
เสาหลัดเพิ่นก็เมื่อแล้วคุจิหล่อแล้วอะ
อืม
เมื่ออาบน้ำอาบในอืม
คัก
คักนะ
ๆ อืม
ทางฮ้อน
อืม
โดนๆกินเนื้อเท่าหนึ่งเด้อพี่น้องซีนเท่าหนึ่ง
บางวันเนาะ คีบคนละเบื้อง เราเบื้องซ้ายเราเบื้องขวา
อืม แซ่บมนุษย์เนาะ
แซ่บเลย แจ่วเพี้ยคักคัก
เอาน้ำบ่
อืม ใช่
ขมดีเนาะ อำลำเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง ขมขมเผ็ดเผ็ดเนาะ
อืม
ค่ะ
เผ็ดบ่ ผิวขาวอืม ลวกยังยังแดงๆอยู่เลยพี่น้องยังมีแดงอยู่
อืม คันสุกหลายพันหยาบเนาะ
อืมเอาอันนี้แบบนี้พอดีนิ่มๆปาก อ่อนๆเนาะนุชเนาะ
แม่ โดนๆจังกินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนื้อกันละ
กินดูบ่ได้ แต่เนื้อนี่เวลากินนี่แซ่บใช่ไหม
มา
หากน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ไวเลยกินเนื้อ
ต่อเว้นจะสองตา
อืม
นางในผัดฮ้อนเนาะเอา
อันนี้ผักเสริมเลยพี่น้องเด้อ เสริมลาว เสริมฝรั่งบ่เสริมอิดนี่ ก้านออกอิดดอก คนละอย่างกันเด้อกับอันสะระแหน่พี่น้อง ภายในใบมันสิ
สะระแหน่ใบมันสิกุด
กูด แต่พอกินกะ
ๆคล้ายๆกันแต่ว่าสะระแหน่หืนกว่า
สะระแหน่อย่าพื้นเนาะ
นั่น
พื้นแห้งกว่า
โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ขีบบาดได้กะหวานจ่วยๆลงปาก
แซ่บคักแซ่บแน่นะกินข้าวนำกันมาขายเล็ก
หือ
ขายเล็ก
อืม
อ่าแซ่บแต่แต่พี่น้องเอ้ยบิดหูออกบิดออก
แถวหลัดกับเมื่อก่อนบ่ได้กินน้ำซ้ำมาเด้ออลัดเด้อ
มาเด้อ
เมื่อยกับบ่จัก
เมื่อย
เนาะ
อืม
คนบ่เคยถูกเวียก
เราเข้าไปน้ำห้าตลอดตลอด
เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดนำเบิดมื้อเด้อ
อืม
เพิ่นก็อยากจับนำอีกเด้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
อืมผักอะแจ่วเพียขมขม
กินแล้วก็อยากยาวจ้ะ
อืม
ปิดกล้องค่ะว่ายาค่ะบ่ได้ยาดอก กินต่อตลอด
กินอยู่นี่แหละพี่น้อง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกๆคนเด้อจ้าที่คอยให้กำลังใจจ้า ขอบพระคุณจ้า ฝากช่อง
สาวท่าแขกบ่าวสกลจ้า
สาวลาวดอกหญ้าท่าแขกเลยจ้าเด้อ สาวลุง คนน่ารักเนี่ยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย บ่าวย่างอืมสาว
น้อง สาวดุกบ่าวยางนำเด้อจ้าบ๊ายบาย
สาวดุกบ่าวยางนำจ้าบาย